สวัสดีครับ ฟุก alwaysfluke นะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวนะครับเจ้า Samsung Flip 3 นะครับผมปกตินะผมใช้ Samsung เป็น Fold 2 นะครับผม อย่างที่ทราบนะครับก็คือข้อดีของเขาก็คือเรื่องของการมีจอนอกนะครับแล้วก็ มีจอด้านในนะครับแล้วก็ ข้อดีเลยคือมันแบบใหญ่นะครับสามารถแทบจะแทนแท็บเล็ตได้เลย นะครับแต่ข้อเสียนะอย่างที่ทราบก็คือเรื่องของ ขนาดนะครับที่มัน จะเรียกว่าใหญ่แล้วก็หนานะครับแล้วก็เรื่องของ น้ำหนักนะครับทำให้การพกเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ถือกระเป๋าก็คือต้องถืออยู่ในมือตลอดนะครับเพราะว่าใส่กระเป๋ากางเกงก็จะ ลำบากนิดนึงนะคือใส่ได้นะครับผมโอเคแต่พอมาเปลี่ยนนะครับ เป็นเจ้า Flip นะครับผม ความรู้สึกก็คือมันเบา นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือรู้สึกว่าแบบเอ้ย มันก็คือมือถือคือน้ำหนักเท่ามือถือเครื่องหนึ่งที่แบบเอามาพับอะครับเนี่ยถ้าดูความหนานะครับค่อนข้างใกล้เคียงแต่ดู ขนาดสังเกตนะครับ นะหายไปแบบเกือบครึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลากางนะครับ ก็คือจอหน้าจะ ใหญ่กว่าเจ้าตัว Fold นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับอันนี้ เทียบกับเจ้าตัวSamsung S21 นะครับก็จะจอ เล็กกว่าหน่อยนะครับแต่น้ำหนัก นะครับ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยพกอะไรที่มัน มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับข้อเสียที่เจอนะครับก็คือพอมันเล็กอะครับพอมันอยู่ในกระเป๋ากางเกงครับไม่ค่อยรู้สึกว่ามัน สั่นนะครับคนหกเข้านี่แบบ ไม่ค่อยได้รับตลอดนะครับ ข้อที่ชอบนะครับข้อหนึ่งอาจจะไม่ได้เรียงลำดับนะครับ ตัวปุ่มนะครับ volume นะครับพอกางนะครับ volume ด้านนี้จะเสียงเพิ่มเสียงใช่ไหมครับอันนี้ลดเสียงนะครับแต่พอเราพับนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นเพิ่มเสียงครับตรงนี้จะกลายเป็นลดเสียงคือเขาจะกลับกันนะฮะแล้วสามารถที่จะ จอนอกครับผมมีความละเอียดสูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมสามารถ อ่านข้อความเรียกว่าได้ชัดมากนะครับแต่ข้อที่ไม่ชอบชัดเจนเลยพอได้ใช้นะครับก็คือ จอนอกอ่ะ มันดูได้แต่ notification นะครับ มัน ใช้งานได้ไม่เต็มที่ เท่าที่ทราบเนี่ยถ้าบางคนที่ โหลดแอปเข้าไปเพื่อให้จอนอกทำงานสามารถทำงานได้เหมือนแบบ จอด้านในเนี่ย คือจริงๆมันก็จะเล็กมากนะครับ ซึ่งจะต่างจากตัวเนี้ย เจ้าตัว Fold นะครับ เราสามารถใช้จอนอกได้เลยอย่างเต็มที่ นะครับ ก็คือแบบใช้งานได้เพียงแต่ว่าเฮ้ย มันจะมีความแคบกว่าปกตินะครับ เมื่อเทียบกับมือถือทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เรามาคิดอันนี้พอดีผมใช้ iPhone ถ่ายอยู่นะครับ ดูขนาดอะมันก็ใกล้เคียงกับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมลอง เทียบจอ โอ้ แทบจะใกล้เคียงจริงๆอ่ะความกว้างของจอก็แทบจะใกล้เคียงกับ iPhone mini อยู่แล้ว นะครับผม ก็จริงๆก็เลยกลายเป็นโฟมันได้เปรียบตรงว่าความหลากหลายในการใช้แต่ แลกด้วยความหนักและขนาดของมันนะครับ ถึงแม้ว่าจะพับ แต่ก็คือมันสะดวกตรงมันพับได้แหละ มันก็ดีกว่าพก ปกติแต่ก่อนผมจะพกแบบมือถือกับแท็บเล็ตเป็นปกตินะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ครับผม ถ้าใครมองหา นะครับ มือถือที่ พกพาได้สะดวก นะครับ ผมแนะนำเพราะว่ามัน พับได้น้ำหนักเท่ามือถือเดิม นะครับ แล้วก็แต่แนะนำอย่างเวลา ใช้งานนะครับผม ถ้าเกิดว่าปกติอะถ้าไม่ได้พกไปไหนมาไหนหมายถึงว่าถ้าวางอยู่ในรถเงี้ย ผมแนะนำกางไปเลย มันง่ายกว่ากับการใช้งานก็คือกางแล้วก็แบบ กดเข้าเพื่อใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องพับก็ได้ ไม่ได้ คือจากการที่ใช้นะครับ เจ้าตัว Fold มานะครับ จะบอกว่ามันไม่ได้ ไม่แข็งแรง มันแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำใจไปเลยก็คือ เจ้าตัวรอยเนี้ยฮะ มันมีรอยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้มีผลกับการใช้งาน แล้วพอใช้งานก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะครับ ติอย่างถ้าเทียบกับ โฟก็คือ เวลาพับอาจจะแบบพับหรือว่ากางยากหน่อย นะครับ มันไม่ แบบต้องเหมือนอาจจะใช้สองมือช่วยนะครับ เนี่ย นิดนึงนะครับ มันจะมีความแบบ เหมือนเป็น นุ่มๆหน่อยหนืดๆหน่อยนะครับ ก็จะใช้สองมือจะสะดวกกว่านะครับ แต่ happy สิ่งที่ happy ก็คือ เนี่ยครับ ความพกสะดวกแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่มีความรู้สึกนี้มา นานมากแล้วนะครับ เพราะว่ามือถือมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะ แต่ ถ้าไม่ติดเรื่องพวกขนาดเอาจากจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าความสมบูรณ์แบบในการใช้งาน ผมให้กับเจ้า S21 Ultra นะ คือกล้องดีมาก กล้องวิดีโอดีมาก จอด้วยความพอมันไม่เป็นพับปุ๊บนะครับ feeling ในการใช้งานนะครับ มันแบบเต็มที่กว่า มาก ก็คือถ้าไม่ได้หวือหวา ต้องการพับ เอาใจจริงก็ยัง แนะนำเจ้า S21 นะครับ Ultra นะครับผมว่ามัน โดยรวมคือครบเครื่องมากนะครับผม โอเคก็ฝากเอาไว้นะฮะ เป็น คือจริงๆใช้มาประมาณแบบสัปดาห์หนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว Flip 3 นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตหรือว่า แยกแยะลงลึกนะครับ ก็จะมา รีวิวให้ฟังกันอีกครั้งครับผม โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ